ครับสำหรับเย็นวันนี้นะครับ เราก็จะมาเอา ต้นลิ้นจี่นะครับ ซึ่งเขายื่นออกมานะครับ ไม่ใช่เขายื่นออกมาครับ ต้นเขาอยู่งี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรามาปลูกทุเรียนทีหลังนะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ไม่มีกิ่งยื่นออกมาด้านขวาเลย แต่ก่อนมีนะครับ กิ่งก็ได้แห้งไปนะครับ ก็ได้ตัดออกนะ ตัดออกตัดออกก็เหลือแต่ฝั่งเดียวนะครับ ก็จะเหลือฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ ซึ่งหน้าฝนนะครับ หน้าฝนที่ผ่านมานะครับ ใบเขา ใบเขาจะหลุดร่วงหมดเลย แล้วเขาก็แตกมาใหม่ ทีแรกใจไม่ดีนะครับ นึกว่าจะ ไม่รอดละ แต่ว่าต้นนี้นะครับ มันก็จะเป็นต้นที่สูงชะลูดตูดปอดไปเลยนี่ เขาสูงสูงแข่งกับต้นลิ้นจี่นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีต้นอะไรมาแข่งกับเขานะครับ เขาก็จะยังไม่สูง ต้นนี้นะครับก็เป็น หมอนทองนะครับ หมอนทอง สี่หกห้า สี่หกห้าหกหกเจ็ด เข้าเข้าสามปีนะครับ นี่ก็เป็นรอยเดิมนะครับ ที่เราเสริมรากให้เขานะครับ แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ ส่วนต้นต้นตอป่าต้นพื้นบ้านของเรานะครับ เราก็ได้ตอนไปรากออกนะ แต่ว่าไปปลูกมันก็ไม่ ไม่โตนะครับ คือตายในกระถางเลย เราบำรุงเขาไม่ดี รากเขาไม่ขยายเขาก็ตายเลย ส่วนต้นต้นตอพื้นบ้านนะครับ ก็แห้งตายไปเลยครับ มาดูทีหลังคือมันมันมันเสียบไม่ติด ก็เสียดายอยู่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็บำรุงต่อไปเรื่อยๆ ก็ก็ดีอยู่นะครับตอนนี้ แต่ว่ากิ่งยังไม่ ออกด้านข้างเท่าไหร่อะ นี่เขาเขาพยายามจะดีดตัวสูงขึ้นนะครับ นี่เราก็ตัดยอดเบรกยอดเข้าไปหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเบรกยอดอีกอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะตัด ตัดลิ้นจี่นะครับจักรพรรดินะครับต้นนี้นะครับออกลูกมาครั้งเดียวนะครับ ที่เราบำรุงนะแล้วก็ไม่ออกอีกเลย เราไม่ได้บำรุงเขานะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ออกปีเดียวจริงๆครับ แต่ว่าออกไม่เยอะนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องตัดแต่งกิ่งเขานะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาเลยครับ อันนี้พอมีเวลาเย็นนี้นะครับ ก็จะตัด ฝั่งนี้ออก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตัดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาไปตัดแป๊บนึง สำหรับเย็นวันนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับการตัดเอาไอ้มอนี่ เป็นยังล่ะ คัน จะทำคลิปสักหน่อย นะครับก็เสร็จพอดีครับ สำหรับเย็นวันนี้นะครับนี่ก็มา เก็บงานครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเวลาที่จะมาดูแลนะครับ ทำงานหลายอย่างเกินเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะครับฝั่งนี้นะครับโล่งแล้วเริ่มโล่งแล้วเขาก็จะโดนแสงครับโดนแสง ส่องมาเต็มๆครับเท่านี้จะไม่มีต้น ลิ้นจี่บังแล้วเราตัดออกแล้วตรงนี้ ตัวนู้นนะครับก็เป็นมะม่วงนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับก็จะต้องตัดกิ่งออกอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่า แสงนะครับแสงเขาจะมามาทางนี้นะครับ แล้วก็จะมาบัง ต้นทุเรียนนะครับ ให้เขาได้รับแสงเต็มๆนะครับมันจะได้เจริญเติบโตดีนะ เดี๋ยวก็จะต้องลากเขาไปไว้ อีกที่นึงนะครับเพราะว่ามันขวางที่ครับ โอเคครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับลิ้นจี่นี่ก็เป็นพันธุ์ดูไบไปแล้ว มีแต่ใบ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลย